อ่าขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าให้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง อยากทำอะไรครับ
น่าจะใส่ชุดมาสคอตกับคอสเพลย์
ขี่บิ๊กไบค์เที่ยวค่ะ
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์เลยครับ
ปกติเรา work from home แล้วก็รู้สึกเหมือนทำงานหนักเหมือนที่ออฟฟิศเลยครับ แค่อยากทำอะไรแบบตามใจอะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากแบบเหมือนเหมือนหมาครับผม
เหมือนหมา
ใช่ครับ
อยากออกไปนอกโลกครับ
ขอบคุณครับ
อยากกลับไปกินกับข้าวฝีมือแม่ค่ะ
เอ่อเราอยากทำงานอะไรเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ใกล้ชิดสัตว์นะฮะ
แล้วถ้าผมพาพี่ไปเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ได้เนี่ย
ได้จริงเหรอ
เดี๋ยวเราพาไปแต่ขอตามไปที่บ้านด้วยได้ไหมครับ
จะตามไปที่บ้านเหรอคะ
ไม่แน่ใจว่าจะทำได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าอ่ะ
ลองดูไหมครับ ผมว่ายังได้อยู่นะ แล้วถ้าให้ลองไปใช้ชีวิตแบบหมาเนี่ย ไปไหมครับ
อะไรนะพี่
ถ้าพี่รักสัตว์อยู่แล้ว ก็น่าจะทำได้ดีนะครับ ลองดูไหมครับพี่
ก็ได้ก็ก็อยากจะลองดูสักครั้งนะฮะ
อ่ะ ลองดู
ถ้าพี่กล้าชวนผมก็ผมก็กล้าไปอะ
เรารู้มาว่าทุกคนต่างมีสิ่งที่ชอบและอยากทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำประกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี เลยเข้าไปช่วยให้พวกเขาได้ทำในสิ่งที่ชอบอย่างหมดห่วง
แล้วทำไมไม่ค่อยได้ขับแล้วครับ
คุณสามีอะกับลูกเป็นห่วงด้วย
ขอเข้าไปช่วยคุยกับสามีคุณแม่ได้ไหมครับ
แต่สามีดุมากนะคะ
จะขอแลกเวรหน่อย
ไม่ได้อะค่ะ
มีอีกสักคนไหมครับเผื่อได้
เอ้ยเธอหยุดเหรอคนนี้ได้
เริ่มกันเลยไหมทีมงานครับ
อย่างนี้เลยเหรอครับผม
แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ไปทำสิ่งที่อยากทำ
ดีนะครับ พร้อมไหมครับพี่
ไปเลยฮะ
ไม่ได้ขับมานานแล้ว วันนี้รู้สึกตื่นเต้นจริงๆค่ะ
เราเริ่มเลยไหมครับ กลับบ้านครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเหมือนแบบมีเพื่อนกลับมากินข้าวที่บ้านด้วย <laughs> เยอะเลย แถึงบ้านแล้วค่ะ
โอ้บ้านสวยนะครับเนี่ย
สวยไหมคะแต่มันจะเก่าๆนิดนึงแม่ สวัสดีค่ะอันนี้คุณพ่อนะคะและนี่ก็คุณแม่
กินข้าวมาย่างเหรอ
ไม่ได้กินเลยแม่ทำอะไรวันนี้
ลาบไก่ชิมไหมมากินไหม
ตอนเด็กๆเราชอบไปนั่งสวนสัตว์นะครับชอบนั่งดูโคอาล่าดูเพนกวินอย่างเงี้ยมันก็เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมน่ารักดีอย่าง
วันนี้สนุกมากเลย จริงๆรายละเอียดมันเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะพอสมควรเลยนะฮะ มันเติมเต็มความฝันที่เราเคยคิดไว้ในวัยเด็ก ถึงแม้จะวันเดียวผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
เป็นไงบ้างครับเด็กฝึกงานพี่อีทวันนี้ให้กี่คะแนนครับพี่อีท
เต็มร้อยเลย
ชอบมากเลยครับวันนี้ ไม่ต้องคิดอะไรได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำสบายใจทุกอย่างทั้งกินทั้งนอนทั้งเล่น รู้สึกอะไรทำไปเลย อย่างนี้เลยชีวิตในฝัน
มีความสุขมากที่ได้ขี่บิ๊กไบค์อีกครั้งหนึ่ง ยิ่งตอนเวลาลมตีหน้าเนี่ย เอ้ย ความรู้สึกเนี้ยมันเหมือนที่เราเคยได้รับมาก่อน มันเติมเต็มมากๆเลย
ได้กลับมากินข้าวด้วยกันกับพ่อแม่ รู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตอะค่ะ น้ำพริกแม่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม มีแรงทำงานต่อแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่คลุกคลีอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง งานอดิเรกหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็คือการเติมเต็มการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งที่มันสมบูรณ์ขึ้นครับ
ไม่ว่าจะชอบชีวิตแบบไหน ประกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี ดูแลให้ CelebrateLiving.